เล่าขำยำแขก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมเขาแต่งตัวเขาก็แขกรับเชิญเพราะแขกรับเชิญเนี่ยมาจากภาพยนตร์เรื่องอินดี้
อินดี้
ลูกอีสานนะครับแนะนำตัวอีกสักรอบหนึ่งอันนี้คือผู้กำกับ
พี่แมนค่ะ
พี่แมนนะครับแนะนำตัวเลยครับพี่แมนครับ
สวัสดีครับผมแมนพรหมจันทร์นะครับผู้กำกับภาพยนตร์อินดี้ลูกอีสาน
ครับพี่แมนพรหมจันทร์และคนแรกชื่ออะไรลูก
ยารินดาพนิกรกิจ
ดังๆที่ลูก
ยารินดาพนิกรกิจ
ดังๆลูก
ยา
ไม่ให้พูดคำว่าดังๆเนี่ยพูดดังๆเนี่ย
ถ้าเป็นไปได้ตอบเลยลูก
<laughs> น้องยารินนะครับอายุกี่ขวบลูก
7 ขวบ
7 ขวบนะคะแล้ว
คนต่อไปค่ะ
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิมมาดาพนิกรกิจ ชื่อเล่นชื่อน้องเอลิน อายุ 9 ขวบค่ะ
เดี๋ยว ทำไมนามสกุลเดียวกันเป็นพี่น้องกันเหรอ
ค่ะ
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง อันนี้คุณพี่อันนี้คุณน้อง
น้องอุ้ยชื่ออะไรชื่ออะไรนะคะ
พิมมาดา
พิมมาดา
พิมมาดา พูดเลยตรงนี้ว่านะอันนี้พูดกันแต่เรานะเห็นน้องพิมมาดาแล้วแบบนึกถึงตัวเองสมัยตอนเด็กๆก็อย่างนี้เลยอะค่ะ
เอาอะไรมาพูด
ปากค่ะ
ปากก็ไม่ตรงกับความจริงอะ
ปากพูดค่ะ
มันไม่ใช่อะ
คนจากบ้านเขาก็พูดอย่างนี้เขาบอกเหมือนกัน
คนแต่บ้านเขามีความคิดวิตาดูหูฟังเปล่า
เขาคนต่อไปเลยค่ะแล้วน้องคะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ น้องปูนิ่มนะคะ เด็กหญิงนภัสทองเภาค่ะ สวัสดีค่ะน้องหนูสกลนครค่ะ
น้องโดนสกลนครครับแต่
อายุ 7 ขวบค่ะ
อายุ7 ขวบเลยครับโอ้สุดยอดครับแล้วคุณป้าล่ะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อสุภัตรา โอ้โหเรียกคุณป้าเลยเหรอ
อ่ะพูดถึงเรื่องภาพยนตร์เรื่องอินดี้ลูกอีสาน เมื่อเทปก่อนๆเราเอาผู้ใหญ่มาโชว์แล้วพระเอกนางเอกลองมาดูรุ่นเล็กกันบ้าง
ผู้ใหญ่นะพระเอกนะ รุ่นโต รุ่นเล็กบ้าง
เล่นเป็นอะไรลูกในเรื่องนี้
สาวไทยบ้านค่ะ
สาวฮะ
สาวไทยบ้าน
สาวไทยบ้าน
เด็ก
ยังเด็กจะเป็นสาวด้วยเหรอลูก แล้วหนูเล่นเป็นอะไรลูก
หนูเล่นเป็นสาวไทยบ้านเหมือนกันค่ะ เป็นเพื่อนน้องนนท์ค่ะ
เป็นเพื่อนน้องนนท์และหนูเป็นลูกอะไร
เพื่อนน้องนนท์และคนนี้ล่ะคะลูก
หนูแสดงเป็นตัวทำให้บ้านแตกค่ะ
ตัวร้าย
อ๋อ เป็นตัวร้ายร้ายตั้งเล็กทำให้บ้านแตกอย่าเข้าบ้านพี่นะคะ ไม่ให้เข้าเลย
และน้องนนท์ล่ะคะ
แล้วน้องนน
รับบท
เออ
เป็นผู้บ่าวไทยบ้านครับ แต่ มีกิ๊กเยอะครับ
อ๋อหล่อตะเล็กมีกิ๊กเยอะสเปคน้องนนท์น่ะ
ที่มีคนมาชอบเยอะ
และอย่างพี่ซอนน่ะน้องนนท์ชอบไหมคะ
ชอบครับน่า
โอ้โหเฮ้ยมีเด็กพูดไหม
น้องนนท์ครับ เราเป็นเด็กเนี่ยการจะพูดจะจาอะไรกันใช้ความคิดสักนิดนึงลูก
ผมก็ใช้อยู่นะครับ
ได้ยินไหม
เราใช้อยู่ใช่ไหมครับนี่คิดแล้วใช่ไหมลูก
ก็ไม่รู้อ่ะ
ลองคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก
พอเถอะอย่าชักจูงที่ไม่ดีเลย
อ่ะพูดถึงนี่คือพระเอกนางเอกรุ่นเล็กใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วก็รุ่นโตก็เป็นรุ่นหนึ่งแล้วในเนื้อหาใจความของรุ่นเด็กจะมีอะไรบ้างครับ
เรื่องราวความรักก็ เขาเรียกว่าวัยเด็กเป็นวัยที่ ผู้ใหญ่บางคนยังคิดว่าไม่มีความรักแต่ในภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้เห็นว่าเด็กจริงๆแล้วมีความรักตั้งแต่ชั้นประถมแล้วก็มี
โอ้
บางทีแอบรักคนโน้นผู้หญิงแอบรักคนนี้ส่วนในภาพยนตร์เรื่องนี้น้องนนท์ก็จะมาถ่ายทอดว่า
ครับ
เรื่องราวของเด็กกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นเด็กในบ้าน
ครับ
ดูน่ารักขนาดไหน
ครับ
มีการแย่งชิงระหว่างฉันรักเธอเธอ ฉันหลายใจได้ไหมอะไรประมาณนี้รับรองว่าสนุกครับ เขาเรียกว่าเป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อน
อย่าง เด็กๆก็จะมี ความรักตั้งแต่อย่างนี้ก็รักตั้งแต่เด็กรักเล็กขโมยน้อยอะไรแบบนั้นตั้งแต่เด็กเลย
อย่างที่เขาพูดอะ 1,000 บาทอย่าลืมนะต้องใช้นะคะ ขโมยไป
พอพูดถึงเรื่องของเรานะครับว่าตอนนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ จะเปิดตัวเมื่อไหร่อะไรยังไงอีกทีครับ
ก็
อะไรนะครับ
7 กุมภาพันธ์
ที่ไหนครับ
ที่โรงภาพยนตร์
รู้แล้วหนังก็ฉายโรงภาพยนตร์หนังบ้านที่หนังกลางแปลง
หนังแกนั่นแหละที่แกทำอยู่ ไปฉาย
โรงภาพยนตร์ที่ไหนครับ
ที่
ใกล้กัน
ขอนแก่น
อ๋อ
ที่ขอนแก่น
ห้างอะไรลูกห้างอะไร
แฟรี่พลาซ่า
แฟรี่ค่ะ
แฟรี่พลาซ่านะครับวันนั้นเปิดตัวก็คงจะมีดาราศิลปินที่แสดงในเรื่องนี้ไปกันเยอะพอสมควรนะครับ
วันที่3ตอนเที่ยงเลยเปิดตัวศิลปินดาราภาพยนตร์เรื่องอินดี้ลูกอีสาน
หลังจากเปิดตัวแล้วเริ่มฉายครั้งแรกที่ไหนครับ
ก็วันที่7 กุมภาพันธ์
7 กุมภาพันธ์
จะฉายเขาเรียกว่าป่าล้อมเมือง
ครับป่าล้อมเมือง
จากภาคอีสานแล้วก็ภาคต่างจังหวัดแล้วก็ค่อยเข้าในกรุงเทพ
ครับ
ก็คิดว่าคงเร็วๆนี้แหละ
ครับ
ที่ต้องจะเข้าในกรุงเทพขอให้เฮงๆปังๆเลยนะคะ
ครับ
เจริญพร
ไม่เย็บผ้าเปิดภาพยนตร์เรื่องนะครับที่ทำยอดถล่มทลายมาซึ่งมาจากต่างจังหวัดโดยเฉพาะนะครับก็
ไม่ก็ทำจากอีสาน
นี่อีสานเยอะเลยทีเดียวนะครับนะ
เยอะมาก วัยรุ่นสไตล์วัยรุ่นคนชอบดู
ยังให้เด็กๆดีกว่าความน่ารักบอกท่านผู้ชมทางบ้านว่าอย่าลืมไปดูฝากผลงานตัวเองนิดนึงพูดดังๆไม่เอาดังๆแบบเมื่อกี้เลย
ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องอินดี้ลูกอีสานด้วยนะคะที่จะเข้าฉายวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้ค่ะฝากด้วยนะคะ
ฝั่งนู้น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  ใครจะพูดลูกใครจะพูด
ฝั่งนี้
นนท์ดีกว่านนท์นนท์พูด เออพูดเก่งมาก
ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องอินดี้ลูกอีสานนะคะ
Okay.
คนนี้เขาออกจากเครื่องมีภาพยนตร์เขามีผลงานเพลงของเขาด้วย ชื่อเพลงอะไรลูก
เออเพลงค่ะ
อีสานสกลครับ
อะไรนะ
อีสานสกล
อีสานสกลครับ
เซิร์ฟได้ร้องสดๆได้ไหมลูก
เกิดอยู่แคว้นแดนใด ถ้ามีหัวใจ เป็นคนอีสาน เขาเป็นผู้สืบทอดตำนานศิลปะโบราณในการสืบไป ตัวน้องคนละเป็นคนสกล ก็ถือเป็นคนอีสานแดนไกล
โอ้ อันนี้เป็นคนสกลนี่เป็นคนอะไร นั่นเป็นคนเลยใช่ไหม
ไม่ใช่คนเลยค่ะ
มิหน้าไม่เหมือนคนเลย
คนเลย
ไม่ใช่คนเลยแต่เป็นคนพิจิตรค่ะ
โอ้ก็ไม่ใช่เธอไม่เหมือนคนเลยไง
สนุกค่ะภาพยนตร์เรื่องอินดี้ลูกอีสานสนุกมากเลยค่ะสนุกจริงๆยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะวันที่7
ได้
กุมภาพันธ์ที่โรงภาพยนตร์ขอนแก่นเลยนะคะ
ครับ ยังไงขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์และขอบคุณน้องๆด้วยครับฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องอินดี้ลูกอีสานนะครับเริ่มฉายครั้งแรกวันที่
เจอกัน วันที่ 7 กุมภาพันธ์
นะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นเนาะ
ทั่วภาคอีสาน
ทั่วภาคอีสานเลย
ทั่วภาคอีสานค่ะ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่เมย์
พี่เซ้งวันนี้หนูอยากไปดูหนังอ่ะพี่เซ้งว่างไหมอ่ะ
พี่เหรอว่าง
ว่างแน่นะ
ว่างจริงดิ
งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึง วันนี้หนูฝากดูน้องหน่อยนะพอดีจะไปดูหนังกับเพื่อนนะ
ฮะ ที่บอกว่าพี่ถามพี่ว่าว่างอ่ะคือจะฝากน้องเหรอ
จ้าได้ไหมอ่ะ
ฮะได้ก็ได้
แต่น้องหนูซนมากเลยนะซนบางทีหนูยังดูไม่ไหวเลยอ่ะพี่จะไหวเหรอ
ได้สิพี่เป็นคนรักเด็กอยู่แล้วแหละ
ขอบคุณมากนะพี่งั้นเดี๋ยวหนูมานะ
เฮ้ยบ้านนี้ไม่มีหนมกินหรือไงอยากกินหนมแปลให้หน่อย
โอเคโอเครอพี่ไปเอาให้รอแป๊บนะ อ่ะนั่ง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  อ่ะขนม
ไม่เห็นเลย เอามาอีกที่อร่อยอร่อยนะ
โอเคโอเค เอานั่งดีๆแล้ว อ่ะขนม
บ้านนี้ไม่มีของเล่นหรือไง
เจ้าของเล่นอีกเหรอ
ใช่
โอเครอก่อนนะแป๊บนึง อ่ะเอาไปของเล่น เล่นดีๆอ่ะ
มาแล้ว โอ้โห พี่เก่งมากเลยอะพี่ทำได้ไงอะทำไมน้องหนูมันนิ่งแบบเนี้ยขนาดมันอยู่กับหนูนะมันดื้อมาก
สบายมาก
แล้ววันนี้หนูพาน้องกลับบ้านเลยนะ
จะให้น้องอยู่ต่ออีกสักวันสองวันก็ได้นะพี่ไม่ว่า
บอกกลับบ้าน